สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ เหลืออีก 2 ราศีเท่านั้น มากันที่ราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎ 16 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะเป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไป โอเคไหมอ่ะ มาดูกันซิว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ขอพลังงานหลักหนึ่งใบเป็น5เหรียญ King of Wands มันมีบางสิ่งบางอย่างในความรักของคุณที่คุณรู้สึกว่า โดนวิ่งตามหรือโดนกระทำมาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่ เป็นผู้ให้แต่ไม่ได้เป็นผู้รับอะไรเลย ขอดูคนที่คุณรักก่อน รักสามเศร้าไม่เอ่ย พลังงานถ้าเป็นรักสะอาดรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ เลื่อนผ่านเลยไป10 ดาบ โอ้ มีการจบกันแล้วเหรอ คุณกับเขาเราเลิกกันเหรอ เราเลิกกันแล้วเราจะกลับมาอีกไหมอ่ะ กรกฎ The Hermit ค่ะ เหนื่อย น่าจะมีเกณฑ์ของการเลิกลา เดี๋ยวนะคะ เกณฑ์ของการเลิกลา เกณฑ์ของ ใครบางคนมีครอบครัวแล้วเนี่ย อ่ะ ไพ่เป็นไวท์เวอร์ซ่าได้ในขณะที่อ่านนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็น5เหรียญ มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่เราวิ่งตามอยู่ฝ่ายเดียว แต่เรายังต้องการอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการ เรารักเขาน่ะ เรารักเขาเราถึงเจ็บ มันมี3ดาบ เรารักเขาเราถึงเจ็บ เราทุ่มเท เราวิ่งตาม เราให้ใจ เราให้ทุกอย่าง แต่เรารู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ เจ็บแล้วอยากจบไหม เจ็บแล้วก็คือยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าใจ ลึกๆมันคงเจ็บปวด ในบางคนนะคะ อาจจะเบรกพัก หยุดนิ่ง ห่างหาย ไม่ติดต่อสื่อสาร มันจบไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นความจบที่ มันเป็นการจบที่ยังเจ็บอยู่นะ มันอาจจะเพิ่งจบไปก็ได้นะ ลักษณะของการเพิ่งจบไป คุณอยู่ในอาการของการกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง อยู่ก็เจ็บ ไปก็เจ็บ อยู่ตรงไหนหัวใจก็เจ็บ พยายามโฟกัสพยายามดึงร่างกายและจิตใจไปโฟกัสกับงานกับเงิน ไม่อยากอยู่ในพื้นที่นี้อีกแล้วคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะหรือคุณมีครอบครัวแล้วก็ได้ไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่าน สถานการณ์ที่ผ่านมาน่ะมันเป็นสถานการณ์ที่เราพยายามทุ่มเท ทุ่มกายทุ่มใจทุ่มความรู้สึก ต่างๆเรียกว่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแต่แล้วสิ่งที่ได้รับก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย มันยังคงเหงา มันยังคงเป็นความรู้สึกที่ปวดร้าวเจ็บในใจอยู่ แต่คุณพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินชีวิตคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเป้าหมายในชีวิตนะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเป้าหมายในชีวิต ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ต่างคนต่างยังรู้สึกถึงกัน ต่างคนยังอยากต้องการกันและกัน แต่ว่า พยายามนิ่งพยายามควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้ได้ เอาชนะพยายามเอาชนะใจตัวเองให้ได้ถึงแม้มันจะเจ็บถึงแม้มันจะทุกข์ อาการของเขาก็ไม่ต่างกันอาจารย์มอง10ดาบของเขาเนี่ยไม่ต่างกันเลย รักษาแผลกายแผลใจระวังเรื่องของสุขภาพค่ะระวังเรื่องของการเงินไม่พอใช้ การเงินที่เริ่มรู้สึกถึงอาการขาดแคลน ให้ระวังเรื่องเงินด้วยนะคะไพ่ของคุณแล้วก็อาจจะใช้เงินไปกับความเจ็บป่วยร่างกายสุขภาพ ต้องใช้เงินไปกับสุขภาพ ดูแล้วความคิดของเขากับความคิดของคุณมันคนละความคิดกันมันสวนทางกัน ขอดู5เหรียญหน่อยสิ อยากเดินจากมาค่ะมีใครบางคนเดินจากเทกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไปความรู้สึกที่มันยังคงรักมันเหมือนเป็นการบีบบังคับใจว่าต้องไปอยู่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วอยู่ตรงนี้มันเจ็บอยู่ตรงนี้มันทุกข์อยู่ตรงนี้มันไม่มีอนาคตแต่ต้องไป เจ็บ ไปทั้งที่ไม่อยากไป นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ของคุณเบื่อหน่ายกับความรู้สึกรัก เรารู้สึกว่าเรารักกันเขารักคุณคุณรักเขา Two of Cups เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกแลกเปลี่ยนความ รู้สึกซึ่งกันและกันเหมือนเขารักเราแต่มันมีอะไรมาขวางกั้น เมียเขามาขวางกั้นอยู่หรือเปล่า <laughs> เมียเขามาขวางกั้นคุณไปดีลกับคนมามีที่เขามีครอบครัวแล้วไหมคุณไปดีลกับคนที่เขามีคนข้างกายแล้วหรือเปล่า อารมณ์ของคุณคือเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ในอดีตมันมีความเบื่อหน่าย มีความรู้สึกยึกยึกยักยัก ตอนนี้กลับมารักตัวเองแล้วค่ะ มาดูแลตัวเองอยู่ในพื้นที่ตัวเองเริ่มมองถึง ทิศทางใหม่ๆสำหรับชีวิต อยากกลับมารักตัวเองไม่อยากอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว อยากเดินออกมา ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำศัลยกรรม ซื้อเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาทำผมดูสวยดูสวย ดูสวย ดูสวยแล้วก็ไปโฟกัสกับงานกับเงินเริ่มกลับมาตระหนักถึงความรักตัวเองเป็นแล้วค่ะเริ่มรักตัวเองมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณมองถึงความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนพยายามจะขายฝันซึ่งกันและกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนพยายามที่จะวาดวิมานไว้ในอากาศแต่มันไม่สามารถเป็นไปได้หรือเปล่า คุณอาจจะดีลกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาหรือรักทางไกล หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีสถานะค่ะ เรามีสถานะไหมคนคนนี้อาจจะมาเพราะการขอพรของคุณก็ได้นะคุณไปขอพรอะไรมา รักครั้งนี้ผิดที่ผิดเวลาผิดทางคุณพยายามเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะ พยายามจะตัดให้ขาดแต่กี่ครั้งกี่หนแล้วการตัดครั้งนี้มันวนกันไปวนกันกลับวนกันกลับเขาเรียกว่า move on เป็นวงกลมกี่ครั้งแล้วค่ะ มันพยายามตัดนะใจคุณไม่แข็งพอใจคุณไม่แข็งพอถึงพยายามจะออกถึงพยายามจะตัดแต่ใจมันห้ามไม่ได้ใจมันห้ามความทุกข์ใจมันห้ามความต้องการใจมันห้ามความคิดถึงใจมันห้ามความเจ็บปวดไม่ได้ คุณยังคง พยายามที่จะยืนอยู่และเข้มแข็ง ยืนอยู่และเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ทำเหมือนตัวเองไม่เป็นอะไรแต่จิตใจข้างในบอบช้ำและร้าวรานมาก อารมณ์ประมาณนั้น บางคนไปไหว้พระมาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เข้มแข็งขอให้หลุดพ้นจากเวรกรรม ขอให้รักครั้งนี้เจอรักที่ดีๆ เพราะว่ามันเจ็บนะ มันเจ็บ มันบ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่อยู่ในใจที่ซ่อนไว้ไม่มีใครได้รับรู้ จะบอกใครก็ไม่ได้แต่ภายนอกดู เข้มแข็งดี โอเคไหมนี่คือ ดวงของคุณกรกฎในเดือนนี้ คนที่คุณรักเขามี10ดาบ 10 ดาบ The World The Hermit อาการไม่ต่างกันค่ะ10 ดาบ เจ็บไหมเจ็บทุกข์ไหมทุกข์เจ็บจนต้องเลิกอ่ะเจ็บจนไม่ไหวอ่ะเจ็บจนพอแล้วอ่ะ อารมณ์ของการเจ็บแต่ในความเจ็บของเขานั้นเขาก็ยังตระหนักหรือคิดหาทางออกในตัวตนเขาว่าเขาจะหาทางออกยังไงกับสถานการณ์นี้ อะไรที่เขาพอจะทำได้อะไรที่ทำให้คนทั้งคู่ถ้าเขามี คนของเขาอยู่แล้วนะแต่สิ่งที่เขาคิดอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาต้องทำคือ ความเป็นจริง สิ่งที่เขาต้องยืนอยู่ในความเป็นจริงสิ่งเขาต้องทำคือความเป็นจริงเขาพยายามหาทางออกให้ดีที่สุดสำหรับเราสองคนหรือทั้งสองฝ่ายแต่ว่ามันเหนื่อยเขารู้สึกเหนื่อยล้า เขารู้สึกมีความ ไม่ปลอดภัย มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันวางลงไม่ได้ ใครคนหนึ่งวางออกจากใจไปไม่ได้เลยมันทุกข์จริงๆนะ ความทุกข์ของเขาที่อยู่ตรงนี้มันเป็นความทุกข์ที่ค่อนข้างจะหนัก เขามีภาระเกี่ยวกับทั้งงานทั้งชีวิตส่วนตัวทั้งเรื่องของความรัก คุณอาจจะดิวกับราศีกันกรกฎ The Hangman ค่ะ เจ็บปวดรอคอยทุกข์ทรมาน ไม่สามารถจะทำอะไรได้มันมีเหตุผล ในการที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย เขายังคงต้องการคุณอยู่ค่ะ ทั้งๆที่คุณเดินจากไปไกลแล้ว อยากส่งข้อความหาอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ อยากยื้อคุณไว้ให้อยู่ตรงนี้ ใจลึกๆอยากให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นช่วงระยะเวลาดีๆร่วมกันใจตรงกันความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่เขามีเหตุผลของเขาที่เขาไม่สามารถกระทำได้ค่ะ สามดาบเจ็บเหมือนกันค่ะ เขาค่อนข้างจะมีความทุกข์กับครอบครัวเนาะ เขากลับไปดีกับครอบครัวแล้วหรอ เขากลับไปปรับความเข้าใจกลับไปดีกับครอบครัวเพราะครอบครัว เป็นสิ่งที่ต้องมี เป็นสิ่งที่ต้องมีเขาไม่ได้เขาแค่ละทิ้งคนคนนี้อาจจะเป็นคนค่อนข้างดูนิ่งๆก็จริงแต่เจ้าชู้นะ นิ่งเอานะคะไม่ใช่ว่านิ่งไม่เอา เขาค่อนข้างมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวในบางคนอาจจะมีครอบครัวมีลูกแล้ว ในบางคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทั้งที่หน้าที่เกี่ยวกับครอบครัวนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาต้องแบกรับหรือมันเป็นความรับผิดชอบของเขาแต่เขาต้องทำ แต่เขาอยากหา เขากำลังหาคนที่เติมเต็ม ครอบครัวเขาเติมเต็มเขาไม่ได้ ในบางสิ่งบางอย่าง เขาก็เลยต้องไปแอบหา เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการความรักแบบไหน แต่เขาจะไปเรื่อยๆ กับคนที่สามารถเติมเต็มให้กับเขาได้ โอเคไหม แต่สิ่งที่เขาต้องเลือก หรือสิ่งที่เขาต้องเป็น หรือสิ่งที่เขาต้องอยู่ หรือสิ่งที่เขา คิดนั้นคือคำว่าครอบครัวค่ะ เขาเป็นคนรักครอบครัวมากๆอ่ะ ในเดือนนี้ค่ะ 16-30 กรกฎาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ 3ถ้วย 3ถ้วย 7ถ้วย 5ถ้วย 4ถ้วย คุณจะเกิดการทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่า คุณจะคิดถึง อดีต คุณจะคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆ บางครั้งความคิดของคุณอาจจะมองไปว่า ถ้าเราไม่สามารถเป็นแฟนหรือคนรักกันได้น่ะ ขอเป็นกัลยาณมิตรอยู่ตรงนี้ได้ไหม ไปกันเรื่อยๆ แต่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ไอ้ความที่เราวาดฝันไว้ ที่มันพังทลายลงไปหมดนะคือเขารู้สึกว่ามันมีใครคนนี้ใครคนหนึ่งรู้สึกว่าอยากยังต้องการและอยากมีกันและกันไว้ แต่การอยากมีกันและกันไว้เนี่ย มันเป็นการอยากมีที่ไม่มีสถานะ ไม่มีความชัดเจน Justice หรือว่าการที่เขาอยู่กับครอบครัว เขาอยู่กับครอบครัวแบบว่าอยู่กัน ในการทำหน้าที่ มีทะเบียนสมรส และทำหน้าที่ร่วมกันดูแลลูกเต้า ดูแลครอบครัว แต่ความสุขในใจนั้นไม่มี สถานะให้ใครไม่ได้ สถานะให้ใครไม่ได้ อาจจะมีการแบบอยากจะนะ อยากความคิดของใครคนหนึ่ง อยากจะให้กลับมา เพื่อ หาข้อตกลงไกล่เกลี่ย หาข้อยุติในปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันหาข้อยุติไม่ได้ ถ้าอยากได้ความชัดเจนตรงนี้มีไม่ได้ ถ้าอยากได้เวลาตรงนี้ก็มีไม่ได้ หาข้อยุติสำหรับใครบางคนหรือหาข้อตกลงร่วมกัน ว่าจุดตรงไหนคือจุดตรงกลางที่สามารถจะไปจะพัฒนาหรือยังจะอยู่ตรงนี้ได้อีกครั้ง จะมีใครยอมหรือเปล่า คุณอาจจะดีลกับตุลพฤษภ ในบางกรณีที่เลิกกันไปแล้วค่ะ ถ้าเลิกกันไปแล้วมีโอกาสไหมที่จะกลับคืนมาย้อนกลับคืนมา กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาพัฒนากลับมาไปกันต่อมีไหม Queen of Cup Queen of Pentacles ค่ะ The Empress ค่ะ ผู้หญิง 2-3 คนครอบครัวค่ะ จะไปยังไงจะไปยังไงมีไหมที่ใครบางคนจะกลับมา มีไหม Justice The Emperor ความต้องการนั้นมีความต้องการอยากกลับมีความต้องการนั้นมีมากมายแต่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะเขาติด คำว่าคนข้างกาย คนในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีสองคน ถ้ามันต้องเลือกตัดสินใจเขาจะตัดสินใจเลือกครอบครัวค่ะคนข้างกายเขา แต่ถ้าอยู่การกลับมานั้น ถ้าคุณยังพร้อมจะอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณฟังเหตุผลของเขา และไม่ทะเลาะกัน ก็ยังพอไปกันได้แต่มันจะมีใครล่ะที่ลดอีโก้ตรงจุดนั้น เขายังอยากมีความสัมพันธ์นี้อยากไปต่ออยากพัฒนาอยากมี แต่ไม่เอาปัญหาดราม่านะ ถ้ามีแล้วเกิดปัญหาเก่าๆดราม่าชวนทะเลาะ ไม่เอา ไม่กลับ คุณกับเขาทะเลาะกันหนักมาก ไม่อะ ต่างคนต่างถือดาบต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างมีเหตุผลในตัวตนของกันและกันคุณมีเขามี คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่มีความสุขคุณก็จะไม่อยู่ อารมณ์นั้น อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะ กรกฎ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่เขามีมา The Empress เขาไม่มีสถานะให้ได้ เขาไปได้แต่ความสัมพันธ์ที่ไปแบบเรื่อยๆให้คุณต้องทำใจ ถ้าทำใจไม่ได้เพราะเราแตกต่างกันอย่าเอาชนะค้าคานซึ่งกันและกัน แต่เขาต้องการเอาชนะนะ เขาไม่สามารถเลือกใครได้ค่ะสองดาบเขาจะไม่ทำอะไรเขาจะอยู่ในพื้นที่ของเขา ถ้าคุณอยากอยู่ก็ กลับมาแต่ถ้าคุณไม่อยากอยู่ก็ไป อารมณ์ประมาณนั้น คุณอาจจะคุยกับกรกฎรักครั้งนี้ต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาวัฒนธรรม เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหม เครียดนะ นอนไม่หลับทีเดียว อยากคุย ยอมหักไม่ยอมงอ ทะเลาะกันค่ะ take action อะไรไหม เขาทะเลาะกับครอบครัวเขาไหมเนี่ย สถานการณ์ของทะเลาะกันกับครอบครัว บาดหมางกับครอบครัว หรือครอบครัวเขารู้ความลับล่ะ เขาทะเลาะกับครอบครัวหนักมาก เขายังจัดการปัญหาเขาไม่ได้ค่ะ take action ไหม ไม่ take จัดการอะไรยังไม่ได้ทั้งนั้น เครียดมากๆ อยากหลุดออกไปจากปัญหาเหล่านี้ อยากหลุดออกไปจากความขัดแย้ง การทะเลาะปัญหา ความในใจของเขาค่ะ ขอความในใจเขาหน่อย ความในใจที่เขาอยากบอกคุณกรกฎ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณ เขารอคุณอยู่ เขาบอกว่าเขารอคุณอยู่ เขารอข้อความ รอคุณกลับมา แต่เขาไม่สามารถที่จะเลือกได้ จบครับ เขาบอกเขารักคุณ เขายังคงรักคุณ และเขาก็รู้ว่าคุณก็รักเขาเช่นเดียวกัน กลับมาได้ไหม กลับมาเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้นเขาก็รู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึก เขารู้สึกคุณไม่ทุ่มเท ไม่รักเขาจริง เขาเฝ้ารอคอยคุณด้วยความทุกข์และทรมาน รู้ว่าคุณต้องการอะไร แต่เป็นเหตุผลที่ให้ไม่ได้ The World จะไปต่อก็ใช่ที่ จะอยู่ตรงนี้ก็ว่า ยาก อาจจะมีการกลับมานะ ความต้องการในใจยังอยากได้ ยังอยากให้กลับ ยังอยากให้อยู่ แต่เขาเคารพการตัดสินใจของคุณค่ะ The Lover รักที่เขาเลือกไม่ได้ รักที่มันไม่สามารถเลือกได้ ด้วยเหตุและผลคุณรู้ เขารู้ โอเคไหม อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับกรกฎค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ เอาใหม่ ไพ่แนะนำบอกว่าอะไรที่เดินผิดไปให้กลับไปที่จุดสตาร์ท แล้วเริ่มต้นใหม่ซะ ไปที่จุดสตาร์ท จุดเริ่มต้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อดออม ใจเย็น สิ่งที่คุณจะทำได้คือการ balance ตัวคุณเอง เยียวยาคุณเอง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองซะ ถ้าในการมอง ถ้าการไปครั้งนี้ มันเป็นการไปที่ไม่ประสบความสำเร็จ แก้ทีละเรื่อง ปัญหาอะไรที่มี ค่อยค่อยแก้ หาแรงบันดาลใจในการจากไปจากจุดนี้ซะ แรงบันดาลใจคืออะไร ถ้าสมมุติว่าคุณเข้าไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวหรือมีเจ้าของอยู่แล้ว หาแรงบันดาลใจเลยว่าเขาอยู่คุณอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณได้รับอะไร ได้รับความสุข ได้รับความทุกข์ หรือได้อะไรกับตรงนั้น และเอาตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ ถ้าคุณรู้ว่าการอยู่ตรงนั้นมันไม่มีอนาคต ไม่มีทิศ ไม่มีทาง เอาแรงบันดาลใจจุดนั้นมาทำให้คุณต้องเลิก ถ้าคุณจะเลิกกับใครสักคน คุณต้องมองหาแต่จุด ไม่ดีของเขา จุดดีไม่ต้องมอง ถ้าคุณว่าอุ้ยเขาน่ารักเขาอบอุ่น อยู่กับเขาเรามีความสุข เรารักเขา ถ้าเป็นแบบนั้นชาตินี้ก็เลิกกับเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเลิกกับใคร ต้องหาจุดที่ไม่ดี จุดที่ไม่ดีมากๆหนึ่งจุดที่ไม่ดีของเขา ถ้าเขามีคนข้างกาย คุณไม่มีวันได้เป็นจริง ถึงอนาคตของคุณในความรักครั้งนี้ไม่สวยหรู คุณต้องหาจุดพวกนี้ ขึ้นมาเป็นข้ออ้างในการเลิกไม่ใช่ข้ออ้างสิ มันเป็นเรื่องจริงนั่นแหละ เอาขึ้นมามันเป็นประเด็นหลัก เพื่อให้คุณได้เดินออกจุดจากจุดจุดนั้น เมื่องั้นถ้ารู้สึกโอ้รักเขาเขาดีเหลือเกิน รักเราเป็นไปได้ไหมรักแล้วเขาเลือกคุณไหมรักแล้วเขาเอาคุณไหมรักแล้วสถานะมีไหมรักแล้วเขาบอกว่าเขารักเราอะเขาเลิกกับเมียเขาได้ไหมถ้าเขามีคนของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณรู้อยู่ว่าความรักครั้งนี้ เป็นแค่เจ็ดถ้วย วิมานที่วาดไว้นะ่ะมันไม่ได้เป็นจริง มันเป็นแค่วิมานในอากาศกรกฎ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ